สวัสดีครับมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์นะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอ ชื่นชมและก็ขอขอบคุณไลออนอาวุโสติโมเทลวองมากนะครับ ท่านได้มอบของขวัญอันมีค่าให้กับผม ซึ่งเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ทำงานเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ท่านติโมเทียวหว่องนะครับ เป็นอดีตนายกสโมสรไลออนธนบุรี นะครับ เมื่อ 30 ปีก่อนที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันท่านก็ยังอุทิศตน อุทิศทรัพย์สิน บางส่วนนะครับ ให้กับองค์กรการกุศลแห่งนี้ตลอดเลยมา แล้วท่านยังเป็นปูชนียบุคคลที่ บอกต่อเรื่องราว บอกต่อสิ่งดีงามให้กับ กลุ่มคนรุ่นใหม่ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปเป็นบุคคลที่มีคุณค่าในสังคมต่อไป จนกระทั่งท่านได้รางวัล ยืนยัน จากอินเตอร์มาว่าท่านเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าที่อุทิศตัวเอง มาในนามขององค์กรการกุศล ไลออนเนี่ยครับ 40 ปี มาแล้ว ท่านได้เสียสละอุทิศร่างกาย อุทิศทรัพย์สิน และอุทิศสติปัญญาที่ท่านมี เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาส และวันนี้ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่จะต้องขอขอบคุณท่าน ท่านได้ทำ สิ่งที่มีค่าของขวัญดีๆ อย่างนี้มอบมาให้ถึงบ้าน ถึงที่ทำงานก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ อันนี้ครับเป็นรางวัลสำหรับคนที่ทำงาน ที่เห็นมีคนติดตาม มีคนชื่นชม มีคนรู้สึกดีๆกับเรา เราก็ภูมิใจ ในชีวิตของเราอะครับ เราเป็นพ่อเป็นแม่ ความสำเร็จของเราก็คือ อยากจะเห็นดูลูกหลาน เราประสบความสำเร็จมีอาชีพที่มั่นคง มีครอบครัวที่มั่นคง เราทำงานในบริษัทเราก็ต้องการเห็นองค์กรของเราเนี่ยมีความยั่งยืน ในการที่มีฐานะทางด้านมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ และบุคลากรทำงานด้วยความเต็มที่และเต็มใจ แล้วผมมาทำในงานองค์กรการกุศล สิ่งที่ผมคาดหวังมากที่สุดก็คือ สร้างผู้นำในระดับต่างๆ ให้ได้เยอะที่สุด ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคนในชุมชน ได้มีพลังในการที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสต่อไป สิ่งที่ท่านไลออนติโมเธียวหว่องทำในวันนี้ ผมขอน้อมรับไว้ด้วยไมตรีจิตและด้วยมิตรภาพที่ดีที่ท่านมีให้ผมเสมอมา ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่ง กับ ความรู้สึกดีๆ และพลังดีๆที่มอบมาให้ สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมคนที่ทำงานจริงๆ ได้มีจุดยืนได้มีพลังในการทำงานและในการสู้ต่อ เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาส และช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับ ผู้นำอีกหลายๆรุ่นต่อไป ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนคิดเหมือนผม แต่ยังไม่ได้ลงมือกระทำเพราะงั้น ขอเชิญท่านนะครับ อย่ามัวแต่คิดนะครับ ลงมือกระทำเถอะครับ เพราะการกระทำของท่านนะครับ จะทำให้ท่านเกิดผลลัพธ์ในทางที่ดี ต่อยอดไปในทางที่ดีเรื่อยไป ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ท่านไลออนติโมเทวอง จากผมนะครับ ธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ